จังหวัดชุมพรครับเราไม่มีห้องแลบเป็นออยู่ในพื้นที่เพราะเรามีล้งทุเรียนอยู่ประมาณสัก ห้าหกร้อยล้งอะครับแต่เรายังไม่มีห้องแลบอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ทางครม.สัญจรที่สงขลาเมื่อวานนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน ธีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับได้รับหนังสือนะครับร้องเรียนจากพี่น้องกลุ่มเกษตรกรและ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเพื่อที่จะให้ดำเนินการนะครับเรื่องเล็บมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรราคาโคตกต่ำนะครับโคขุนนะครับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ได้ไปดูแลแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพรเกิดปัญหาในเรื่องของท่อแตกท่อเดียวครับแตกจุดเดียวครับแต่ปัญหาให้เกิดกับพี่น้องประชาชนทั้งแปดตำบลนะครับทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็ขอนำเรียนท่านประธานนะครับฝากถึงหน่วยงานโดยเฉพาะการประปาส่วนภูมิภาคช่วยบูรณาการและดูแลแก้ไขปัญหากราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวิชัยสุขสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ผมขอหารือท่านประธานนะครับในเรื่องของ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านสำรวยนะครับเดวชันสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินเรื่องกับพี่น้องประชาชนเรื่องราคาโคตกต่ำนะครับโคขุนนะครับวันนี้นะครับพี่น้องชาวเกษตรกรเดือดร้อนเป็นอย่างมากก็ขอนำเรียนท่านประธานนะครับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ได้ไปดูแลแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาที่เคยได้เพราะแบกภาระในเรื่องของหนี้สินไม่ไหวนะครับก็ขอนำเรียนท่านประธานนะครับเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของ การประปาส่วนภูมิภาคนะครับเมื่อวันที่สิบสี่กุมภานะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวเทศบาลเมืองชุมพรและพี่น้องอีกแปดตำบลนะครับประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพรเกิดปัญหาในเรื่องของท่อแตกท่อเดียวครับแตกจุดเดียวครับแต่ปัญหาให้เกิดกับพี่น้องประชาชนทั้งแปดตำบลนะครับทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็ขอนำเรียนท่านประธานนะครับฝากถึงหน่วยงานโดยเฉพาะการประปาส่วนภูมิภาคช่วยบูรณาการและดูแลแก้ไขปัญหาวางแผนการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้อย่างมากนะครับเรื่องที่สามครับเป็นเรื่องของ ทุเรียนเหมือนเดิมครับท่านประธานครับ วันนี้นะครับเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับโดยเฉพาะท่านนพพรอุสิตท่านได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีและพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องนะครับผู้ประกอบการลงทุเรียนนะครับผู้รับซื้อและผู้ผลิตทุเรียนนะครับได้ มีการตกลงหารือกันโดยเฉพาะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการและพ่อค้าและก็กลุ่มทุเรียนทั้งหมดนะครับมานั่งพูดคุยเพื่อหาทางออกจังหวัดชุมพรครับเราไม่มีห้องแลบเป็นออยู่ในพื้นที่เพราะเรามีล้งทุเรียนอยู่ประมาณสัก ห้าหกร้อยล้งอะครับแต่เรายังไม่มีห้องแลบอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ทางครม.สัญจรที่สงขลาเมื่อวานนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับได้รับหนังสือนะครับร้องเรียนจากพี่น้องกลุ่มเกษตรกรและ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเพื่อที่จะให้ดำเนินการนะครับเรื่องแลบมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรก็ขอกราบขอบคุณท่านครม.สัญจรทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีช่วยท่านอัคราพรหมเผ่านะครับที่ได้รับหนังสือและก็ขอบคุณท่านครม.ทุกคนนะครับที่เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับถ้าเราไม่สร้างความมั่นใจให้กับล้งทุเรียนนะครับไม่สร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตทุเรียนนะครับผมเชื่อว่าพืชเศรษฐกิจตัวนี้จะหายไปนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เกาะสมุยเกาะพะงันนะครับกำลังจะออกนะครับในช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับวันหนึ่งประมาณ ห้าหกร้อย ตู้นะครับก็จะให้เกิดปัญหาอย่างนี้ขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ